กระเทียมดองน้ำผึ้งทำเองซะเลย ต้นเหตุจากความอยากกิน แล้วเห็นแผงผักร้านประจำมีวางขาย เลยหิ้วกลับมาทำ ใช้เวลาปอกเปลือกเล็กน้อย เมื่อได้แล้วก็ทำการแช่น้ำเกลือทิ้งไว้ในตู้เย็นสัก 1-2 วัน เพื่อให้กระเทียมคลายความเผ็ด แต่เราแช่ลืม 3 วันผ่านไป ได้เวลาเตรียมน้ำดอง โดยผสมน้ำตาลเข้ากับน้ำส้มสายชู เกลือ ตั้งไฟละลายให้เข้ากันดี จากนั้นจึงใส่น้ำผึ้งลงไป ตั้งไฟต่ออีกนิดนึงพอเดือด แล้วจึงเอากระเทียมออกจากตู้เย็น มาล้างน้ำเกลือออกให้หมด จังหวะสุดท้ายคือการจัดเรียงกระเทียมลงในขวดแก้วที่เราทำการลวกฆ่าเชื้อแล้ว แล้วจึงเทน้ำดองกระเทียมที่เย็นแล้วตามลงไป เอาจริงๆ เรายังไม่เคยปลูกกระเทียมโทน เราก็สงสัยว่ากระเทียมโทนต้องมีพันธุ์เฉพาะหรือไม่ เลยลองถาม ChatGPT ก็ได้คำตอบว่ากระเทียมโทนมีทั้งที่เป็นสายพันธุ์ที่ได้รับการพัฒนาปรับปรุงพันธุ์มาแล้ว กับอีกแบบที่ใช้กระเทียม